เจ้าหน้าที่สรรพสามิตภาค 9 ร่วมกับสรรพสามิตพื้นที่นราธิวาสและตำรวจภูธรเมืองนราธิวาสสนธิกำลังจับกุมบุหรี่หนีภาษีล็อตใหญ่ริมคลองตากใบ พร้อมเพิ่มมาตรการป้องกันควบคุมกับการจับกุมอย่างต่อเนื่องครับ ที่สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่นราธิวาสตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนายจิรนันท์ใจห้าวสรรพสามิตพื้นที่นราธิวาสพร้อมด้วยสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.เมืองนราธิวาสและศุลกากรร่วมการแถลงจับกุมบุหรี่ที่ยังไม่เสียภาษีจำนวน 40,500 ซองคิดค่าปรับประมาณ 38 ล้านบาทโดยตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสเป็นผู้รับคำสั่งสืบสวนประมวลผลร่วมวางแผนจับกุมได้เข้าตรวจค้นจับกุมผู้กระทำผิดพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตพุทธศักราช 2560 ณ บริเวณป่าละเมาะข้างริมคลองน้ำแบ่งตำบลไพรวันอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสพบของกลางเป็นยาสูบที่มิได้เสียภาษีสรรพสามิตขออภัยครับพบของกลางเป็นยาสูบที่มิได้เสียภาษีสรรพสามิตซุกซ่อนอยู่จำนวน 40,500 ซองประกอบด้วยบุหรี่ยี่ห้อแอสโทรโจนแบล็กและคอสตารวมทั้งสิ้น 3 ยี่ห้อคิดเป็นมูลค่าสินค้าประมาณ 3,500 ล้านบาทคิดเป็นภาษีประมาณ 2,500 ล้านบาทประมาณการค่าปรับเป็นเงิน 38 ล้านบาทครับ
อย่างไรก็ตามนะคะ จากผลของการดำเนินการปราบปรามและจับกุมการกระทำความผิดสินค้าที่อยู่ในการควบคุมของกรมสรรพสามิตนั้น การบังคับใช้กฎหมายและปราบปรามผู้กระทำผิดกฎหมายสรรพสามิตอย่างต่อเนื่องค่ะ จึงจะช่วยสร้างความเป็นธรรมโปร่งใสเพิ่มความมั่นใจให้แก่ผู้ประกอบการที่เสียภาษีโดยสุจริต แล้วก็ช่วยดูแลผู้บริโภคค่ะ ให้บริโภคสินค้าที่มีความปลอดภัย แล้วก็มีมาตรฐานต่อไปค่ะ